แม่ไปจัดแต่งลุกคุมมาแล้ว
เอาแค่ข้างหน้าลงอ่ะไปอันนั้นจบแล้วได้แล้ว
อันนี้ลงนะ
ประมาณ
ก็เดินหน้า
เอาเอาท็อปดารากับเวิร์กพอยต์ลงอีก
แม่ทักมาเลย
เวิร์กพอยต์
ไหน
เขามองมากเลยนะแม่
อันนี้เหรอ
กดลง
มา จริงแล้วงอนกันแค่สองวันครับ เนี่ย ได้ปะ
ซึ่งเรามาแสดงความคิดเห็นของ
ครับผมก็ขอบคุณที่มางานแต่งอะไรอ่ะ
อ่
ยังไงยังไง
เป็นยังไงเป็นยังไง
ครับก็ก็ คือหนูก็เป็นคนที่แบบเป็นเหมือนคนอายุเยอะแหละก็อาจจะไปงี่เง่ากับเด็กเจนซีหน่อย ประมาณนั้นครับผมก็ หนูก็ง้อเขาสิ
แต่สิ่งที่เราโพสต์เราให้เขาง้อเรา
ไม่ไม่ใช่คนละคนนั้นเพชรจ้าหรือเปล่า
อ๋อ
ไปดูอะไรมาเดี๋ยวตีตายจะบ้า
ติดตามแบบทำไมมันเกิดจากสาเหตุอะไรคะน้องหนู
อ่า สาเหตุจริงเหรอสาเหตุจริงๆก็คือเรารู้สึกเราเราเราติดแฟน แล้วพอเขากลับบ้านไปหาแม่แล้วก็แบบว่า ทำไมทำไมไม่คุยกับเราเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ไปงี่เง่าใส่เขาอะอะไร
อารมณ์ไปก็เลยแบบอยากเลิก
อารมณ์ไป
เริ่มแบบปรับความเข้าใจก็ก็กลับมาดี
เขาถามว่าบีงี่เง่าแค่ไหน
โดนงี่เง่าเยอะอยู่ค่ะ แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะแบบเขาพยายามปรับให้
แต่จริงๆตอนนั้นเหมือนตัวไปไปนี่เองก็คือว่าไม่เอาแล้วกับผู้ชายคนนี้อะไรเงี้ย
ไม่ไม่ตอนนั้น
แล้วทำไมใจอ่อนกลับมาล่ะ
ตอนนั้นมันเหมือนจะเป็นประจำเดือนแล้วอารมณ์มันเหวี่ยงอะ
เอาต่างคนต่างพอวี
หนูก็ประจำเดือนมาหนูก็เหวี่ยงไง นางก็มาเหมือนกันต่างคนต่างประจำเดือนมาก็เหวี่ยงใส่กัน
แล้วหลังจากนี้ต้องทำยังไงต่อไปถ้าเกิดมันมีความงี่เง่าอะไรเกิดขึ้นมาอีกอ่ะ
ไม่หนูว่าหนูว่าคุยกันเพราะว่าจริงๆหนูคุยกับพี่ชายเขาพี่ชายเขาพี่ละเนี่ยคือแก่กว่าหนูอ่าปีนึง แล้วเราคุยกันแบบ แบบ แบบแบบผู้ใหญ่อ่ะพี่ละก็บอกว่าถ้ามีอะไรอย่าไปไปพูดลงโซเชียล อะไรอย่างเงี้ยคือหนูเข้าใจเข้าใจพี่แหละเข้าใจทีนี้ก็ ก็ก็รับปากกับกับพี่ละทั้งใบมิ้นรับจากกับพี่ชายและหนูก็รับปากกับผู้ผู้ปกครองเขาเหมือนพี่ละอย่างเงี้ยก็ว่าเออถ้ามีอะไรก็คุยกัน
อย่างช่วงไปมันมีผลในการคบกัน
แต่สำหรับหนูนะไม่มี
ไม่มีเลย
ยังไงบ้างยังไงบ้าง
ไม่ต่างเลย
ไปมีไม่ต่างคือยังไงลูก
ใบมินพูดเลยลูกทำไมเขาเป็นไงเราอยู่ล่าสุดเราพูดได้เลยว่าเขาเป็นยังไง
เรื่องอายุไม่ไม่เกี่ยวเลยค่ะรู้สึกว่าอยู่ด้วยกัน
ก็ หนูงองแงงมากกว่าอีก
ใช่
เอาจริงๆหนูเป็นเหมือนเหมือนหนูงองแงง
เออ
พอเขาจริงจังก็จริงจัง
เออแล้วข้างหน้าเรามีแบบเส้นตายหรือ
เออ
deadline ถ้าเกิดเขายังมีอย่างนี้อีกเราไม่เอานะคะ
มีมีคุยกันแล้วค่ะว่าจะเป็นแบบครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองอ่ะครั้งที่สามพอนะอาจจะไม่ใช่
เออ รู้สึกว่าเขาติดเรามาก
ต้องติดเขาแทนแล้วค่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอะทำไมอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หลายคนค่อนข้างที่จะเชียร์ความรักครั้งนี้ของเราแบบว่า
ก็ขอบคุณละกันขอบคุณสำหรับทุกคนที่เชียร์ ครั้งนี้คือหนูก็อยากให้มันเป็นรักครั้งสุดท้ายเนาะ ก็มีอะไรก็บอกเขาแหละว่าท่านไม่พอใจเลยหนูก็ค่อยบอกแล้วกันว่าคุณแก่ก็จะปรับให้เพราะว่าหนูรู้สึกว่า คือเขาเรียกอะไรอ่ะขบวนสุดท้ายแล้ว
เออ
ถ้าถ้าไม่สมหวังครั้งนี้ก็ ก็ไปอย่างอื่นแล้วนะจะบอกให้นะ
อ่า
พี่พี่โกมองไปขนาดไหนมองไปว่าแต่งงานอีกครั้ง
อุ้ยให้น้องเรียนจบก่อนน้องยังเรียนอยู่ครับน้องยังเรียนน้องยี่สิบเอ็ดแล้วก็ยังเพิ่งอยู่ปีหนึ่ง
เออ
อยากให้น้องโฟกัสเรื่องเรียนก่อนเลยอันดับแรกคือเรื่องแต่งเรื่องอะไรเนี่ย ยังไม่ยังหนูคือหนูหนูพร้อมอยู่แล้ว หนูคือหนูรู้สึกว่าหนูหนูพร้อมที่จะมีครอบครัวแต่ว่า ต้องให้น้องพร้อมก่อนให้น้องก่อนครับ
แจ้งให้น้องทราบเลยว่า มาจริงจังไม่ได้มาเล่นๆไม่ได้แบบว่า
ตั้งแต่วันแรกเลยถามเขาสิ
เขาแจ้งไงบ้างใบมินเล่าให้ฟังที่ว่าเขาจีบเราอ่ะเขาแจ้งเราว่า
นะ
อ่า
ไม่คู่
ไม่ใจอ่อนนะลูก
ก็ ตอนแรกเราไม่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 เหมือนเขาคุยเขาว่าเขากับของหนูมันไม่เหมือนกันตอนแรกเขาอยากจะคุย
คือ คือเด็กสมัยนี้คนคุยกับคนคบไม่เหมือนกัน คนของเราเนี่ยคือคนคบก็คือคุยถูกป่ะรุ่นเราอ่ะคบก็คือคุยกันแต่เด็กรุ่นนี้คือคุยคุยกี่คนก็ได้คบคือคบคนเดียว ขอคบกันไหมไม่เอาไม่คบอ้าว
อ่า
อะไรวะ
อ่ะ
อันนี้เรา skin เรา
อะไรอย่างเงี้ย
skinship หรือว่าเราหึงไหมหรือว่าเพราะด้วยความที่น้องแบบว่าปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่หนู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 ถามว่าคนเรามีแฟนก็ต้องห่วงแฟนอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าเราก็ต้องเปิดอิสระคือเราคุยกันแล้วว่า เด็กเจนเนี้ยถูกป่ะเขาก็อยากแต่งตัวคือเมื่อก่อนเนี้ย
อ่ะตอนแรกมีมี
แฟนจะมาแต่งตัวนี้ไม่ได้นะ
อ่าอ่า
มีทะเลาะกันเรื่องแต่งตัวอยู่
อันนี้ เออหนูแบบเบาหนูละหนูลดลงมาโอเคไม่เป็นไรโอเคโอเคโอเค
อ่า
โอเครู้สึกว่าเอ้ยเด็กเจนนี้มันก็ต้องแต่งตัวต้องห่วงสวยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วพี่โก้ต้องปรับตัวไงให้เข้ากับเขา
ไม่ต้องปรับก็ทำตัวให้เด็ก
เอาตัวเด็กแล้ว เออ
อ่ะหนูทำไมไม่เด็กเนี่ย หนูพาเขาไปหาแม่ครับ
เออ
แล้วหนูก็ไปหาแม่เขา
เออ ทางบ้านทางบ้านเราอ่ะเขาเปิดเปิดรับไหม
จริงๆบ้านเราเนี่ยนะแม่หนูบอกเลยว่าไม่ว่าหนูรักใครแม่ก็รักด้วย เพราะสุดท้ายแล้วแม่เคยพูดกับหนูว่าเดี๋ยวแม่ก็ตาย คนที่อยู่กับหนูหนูต้องเป็นคนเลือกเองครับ
อ่า
ทางครอบครัวหนูรัก
แม่เราเขาโอเคเลย
คุณแม่รักมากเลย
ยายยายถึงขนาดไปไปบนหลวงพ่อโสธรอะ
ว่า
ยายรู้ว่าไอ้มิ้นบอกเลิกหนูยายไปบนหลวงพ่อโสธรบอกว่าขอให้กลับมาดีดีดีกัน ยาย
ยายเขา
เอ็นดูยายเขาสิ
เขาไปร้องลิเกให้ฟัง
อ่าสุดท้ายแล้วขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานเรา
ก็ขอบคุณนะฮะอะไรอ่ะ
ไอ้นี่ดอกไม้ไง
ขอบคุณด้วย
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนที่เชียร์ในความรักครั้งนี้ครับผมอ่ะ
ก็เขาจะไป
โอเค ขอบคุณครับพี่โก้เดี๋ยว
พี่ขอกล้องนี้นะสอง